Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again.
สวัสดีค่ะ ช่อง MUDA KLAIBAAN เจสีหัวฟูวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไม่ใช่ข่าวสารทางบ้านกกอกนะคะ วันนี้เป็นข่าวสารของตัวเจสีเองนั่นคือข่าวสารการลดน้ำหนักเพื่อนๆคงจะทราบดีว่าเจสีเนี่ยทำข่าวกกอกมานี่ก็จะเกือบเกือบปีแล้วนะคะ แต่ว่าเจสีมีเหตุผลจำเป็นนะช่วงเหล่านี้นะช่วงเวลานี้เดือนนี้1เดือนขออนุญาตเพื่อนๆนะคะแจ้งให้ทราบเลยทุกกันว่าเจสีขอหยุดพักการทำข่าวกกอกก่อนสัก1เดือน เพื่อมาดูแลสุขภาพของตัวเองนั่นเองนะคะเพื่อนแล้วก็นะในช่วงนี้เจสีก็กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองในการลดน้ำหนัก 100% เชื่อฟังนะโค้ชหรือว่าครูบาอาจารย์ที่เขาสอนเรื่องลดน้ำหนัก เชื่อฟังเขา 100% เขาให้กินยังไงเขาให้นอนเท่าไหร่ กินเท่าไหร่ ดื่มเท่าไหร่ ออกกำลังกายเท่าไหร่เจสีปฏิบัติตาม 100% ปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาดูแลตัวเองนะคะ เต็มร้อยเลย2วัน 2วันที่ผ่านมานะคะเพื่อนสิ่งที่ปรากฏว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือ น้ำหนักเจสีขยับลดลงมาแล้ว 1 กิโลกรัม ขอบพระคุณนะโค้ชนะคะที่ดูแลอย่างดีและตัวเจสีเองนะเจสีไม่ได้ขายโฆษณายี่ห้อผลิตภัณฑ์ให้ใครนะเพื่อน วันนี้เรามาเล่าเรื่องส่วนตัวของเราเพื่อนฟังเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ <coughs> เล่าสู่เพื่อนฟังอีกต่อไปคือว่าหลังจากที่ตัวเจสีเองนี่ไปออกกำลังกายเมื่อวานไปทำการ planking เนาะออกกำลังกายตามที่เขาเรียก body weight เนาะใช้น้ำหนักตัวในการเป็นการใช้น้ำหนักตัวในการออกกำลังกาย น้ำหนักตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่า body weight นั่นเองป้าก็ว่าเจสีทำ planking เมื่อวานโอ้ยเจ็บพุงมาสันซูปวดมาก <laughs> ปวดพุงมาก เจสีของฟูปวดพุงมาก วันนี้ไม่สามารถไป planking ได้นะคะ ก็วันนี้ก็คงจะต้องแค่เดินอย่างเดียว เราปฏิบัตินะตามที่โค้ชแนะนำเต็ม 100%เรื่องการเดินเจสีก็ต้องไปเดินนะคะ วันนี้ก็นะคะเรื่องการเดินอย่างไงจะมาอัปเดตในช่วงเย็นๆของวันนี้นะคะ ตอนนี้ถามว่าเย็นไหมมันก็เย็นแล้วนะ ตอนนี้มันก็5โมงแล้วล่ะ5โมงเย็นแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็มาอัปเดตเพื่อนๆฟังสั้นๆนะคะเพื่อนๆนะอย่าลืมนะคะ รักสุขภาพตัวเองด้วยทำงานเต็มที่นะคะ ถามว่า balance อะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ชอบพูดว่า work balance อะไรนะคือทำความสมดุลให้ชีวิตตัวเองเนี่ยว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตปรากฏว่าตัวเจสีเองนั้นนะคะ เพื่อนต้องบอกตรงๆว่าเจสีเป็นคนแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างจะ <laughs> บ้านิดนึง คือทำอะไรก็ช่างเจสีก็จะเต็มที่กับมันไปเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันเราลืมไปว่าตัวเราเองไม่สามารถเต็มที่ได้กับทุกเรื่องในเวลาเดียวกัน เพราะว่าอะไรเพื่อนมันมีเรื่องของเงื่อนเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง การทำข่าวทางบ้านกกอกนั้นถามว่าเจสีทุ่มเทไหมทุ่มเทเต็มร้อยวันหนึ่งตีออกมาได้ประมาณ หลังๆมาเนี่ยที่ไม่ทำไลฟ์สดนั้นตีมาได้วันหนึ่งประมาณสัก 6-8 คลิปนะวิวดีมาก แต่ว่าจำเป็นจะต้องกลับมาดูแลสุขภาพก่อน ขอเวลาแค่1เดือนเท่านั้นเองนะเพื่อนนะอ่ะโอเค อัปเดตกันเท่านี้ละค่ะ ส่วนเรื่องการเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวมาอัปเดตอีกคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็มาล่ำลาไปเท่านี้ก่อน อย่าลืมนะ ดื่มน้ำให้ได้ 3 ลิตรตามที่นะคะ เนี่ยจะพูดอย่างนี้ก็ต้องบอกตัวเองสิ ตัวเจ๊สีเองอะดื่มน้ำ3 ลิตร วันนี้ก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนฟังตามที่โค้ชเขาแนะนำมาเนี่ย ดื่มน้ำ3 ลิตรไม่น่าเชื่อเลยนะว่า เราดื่มได้มา2 วันแล้วแม็กเขาสอนมาตั้งกี่เดือนแล้วอะไม่เคยปฏิบัติตามเลย <laughs> นะคะ วันนี้ปฏิบัติได้แล้วดีใจมาก เอามาเล่าสู่เพื่อนฟัง โอเคไป เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ นิดนึงนิดนึงสำหรับใครสนใจจะลดน้ำหนักเพื่อนๆมา challenge ด้วยกันได้นะ พี่หมายความว่าใครอยากจะลดก็เอามาเล่าสู่กันฟังใครออกกำลังกายก็เอามาเล่าสู่กันฟังในคลิปได้ มาแชร์ประสบการณ์ว่าเราทำอะไรบ้าง ในการลดน้ำหนัก มาแชร์ว่าเราไปออกกำลังกายอะไร มาแชร์ว่าเราไปกินอะไรบ้าง เราถึงลดเอามาแชร์กับเจซีนี่แหละ คอมเมนต์ให้เจซีหน่อยเยอะๆ อยากจะรู้ว่าเพื่อนประสบผลสำเร็จอย่างไร เจซีก็อยากจะได้นะเป็นแนวทางเป็นแรงใจ เป็นแรงจูงใจในการลดน้ำหนักต่อไป เพราะว่าเจซีต้องลดน้ำหนักนะคะ เหลือเวลาอีก2 เดือน4 เดือนนะคะเพื่อน โปรแกรมที่เราวางแผนไว้ที่เราจะลดน้ำหนักเนี่ย6 เดือน ทีนี้เหลือเวลา 4 เดือนค่ะนะคะ โอเค เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เจซี่หัวฟูมาออกกำลังกายอยู่ที่สวนสาธารณะที่เดิม มาหากำลังใจการออกกำลังกายวันนี้เจซี่หัวฟู plan ไว้ว่าสิย่างจัก1 ชั่วโมงพี่น้องเช้านี้ เริ่มต้นการออกกำลังกายตอน6โมง11นาทีพี่น้องบ่เป็น6โมง17เด้เออ6โมง11นาทีแต่ว่าเฮ็ดวิดีโอ6โมง17ก็สร้างมันเถอะเริ่มต้นที่นับที่6โมง11นาที เราจะจบการออกกำลังกายที่7โมง11นาทีแล้วก็ย่างเมือบ้านพี่น้องนะคะลองเพลงให้ฟังเอาบ่เอาบ่ ในระหว่างที่เจเซียฟูกำลังเดินอยู่นี้ เราจะร้องเพลงปลอบ ไม่ใช่ เราจะร้องเพลง อะไรดีคะปลอบใจตัวเองนะอ่ะมาเพลงยังมาขึ้นยังเพลงยังใดก็ร้องไปโลด <coughs> ไงฝรั่งมาหลายที่นอที่นอยางมาแล้วสิร้องบ่นอ โอ้ยขึ้นไป <laughs> ฉันขอรับไว้ในความผิดนี้ เสียเธอไป นั้น รู้ว่าผิดที่ฉัน เพราะไม่เข้าใจ อยากบอกให้รู้ อยากจะบอกไว้ อยากเปิดหัวใจ เดินรอบสนามเนี่ยไม่ใช่รอบประมาณสัก น่าจะ6 นาทีนะ5 นาทีนะเดินไปเรื่อยๆเนี่ยใช้เวลา5 นาที นั่นแหละพี่น้อง อ่ะต่อ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ